มาข้ามไปดูคันนี้ หมายเลข ห้าสิบแปด ครับ นันทวัฒน์วิจิตรเนตร ยัง Here comes a new challenger นันทวัฒน์วิจิตรเนตรครับ หมายเลข ห้าสิบแปด Art Auto Shop Filtech โอ้ช่างวัดชลบุรีครับ เร็วสุดคือ แปดจุดเจ็ดแปดหก ในการ qualify เข้ามา
โอ้โห
อีกแล้ว
มึงเพิ่งโบกเมื่อกี้ข้ามมาโบกคันนี้อีกแล้ว
เอ อเว้ย
โถ่มึงจะรับจ็อบกี่จ็อบ
อืม
นี่ถ้างานดีเซลล้วนมันมันไม่วิ่งกันพุ่นเลยเหรอวะพี่พี่บัง
<laughs> ก็บอกแล้วว่า
โบกกี่คันวะถ้างานดีเซลล้วนเนี่ย
บอกแล้วว่านาฬิกาการมินก็ต้องเข้าพี่พันธ์เหมือนกันน่ะ วัด เอ่อก้าวเดิน
แล้วไม่รับเป็นเงินนะ
อืม
แล้วเป็นลีโอ
<laughs>
ทีมละครึ่งขวด
โอ้โห มาเร็วกว่าเจ็ด แปดจุดเจ็ดแปดหกหรือเปล่า ที่เขาทำไว้ในการ qualify เข้ามาในรอบนี้ โอ้ยหน้าซ้ายยก
สวย เพื่อนไม่ดีกว่านี้แล้ว
วัด วิจิตรเนตร
แปดอยู่แล้วแปดอยู่แล้ว
แปดเจ็ดห้าเก้าครับ เร็วกว่าเดิม แปดเจ็ดห้าเก้าครับ เร็วกว่าเดิมนิดนึง จบไปที่เรียบร้อยครับในรุ่นของ PROTurbo สามพัน by Flex
ต่อไปครับจะเป็นในรุ่นของ Pro เอฟ ห้าสิบห้า ครับ Pro เอฟ ห้าสิบห้า มี สามคันครับ